สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเจอกับครูแอนนะคะ ในตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ในแบบฝึกอ่านมานี-มานะป.1 เราเหมือนเดิมนะคะ ของบทที่ 7 เปิดมาในบทที่ 7 เลยนะคะ อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ บทที่ 7 บทที่ 7 โอเค ชูใจ กำมือ ชูใจ กำอะไร ในมือ ชูใจ กำมือ ชูใจ กำอะไร อ่านตามนะคะ ในมือ เยี่ยมมากค่ะ มานี ขอดู มือชูใจ มีอะไร ในมือ ชูใจ ขออีกรอบนะคะ มีอะไร ในมือ ชูใจ เยี่ยมค่ะ ชูใจ แบมือ มานี แลดูมือ ชูใจ อีกรอบนะคะ มานี แลดูมือ ชูใจ เยี่ยมมากค่ะ เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ มาแบบฝึกอ่านหน้านี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราจะเรียกว่าสระอนะคะ การที่มีออ่างอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เขาจะไม่เป็นพยัญชนะ แต่เขาจะเป็นสระ เราเรียกว่าสระอนะคะทีนี้ให้เรียนสะกดตามคุณครูนะคะ ขออขอ อีกรอบนะคะ ขออขอ อ่านว่าขอ ทีนี้เราจะสะกดในใจนะคะ และเปล่งเสียงออกมาเป็นคำนะคะ ขอ อ่านตามคุณครูนะ ก งอ จอ ตอ นอ ทอ ป ยอ รอ พอ วอ สอ หอ เยี่ยมมากค่ะ ตัวนี้ น่าจะผิดนะคะ ตัวนี้น่าจะเขียนผิดเหมือนกัน ตัวนี้คือสระอือนะคะ ต้องมีสระอือตัวแบบนี้อยู่ข้างบนด้วยนะคะอันนี้เราจะไม่อ่านเนาะ คุณครูพาสะกดตัวข้างล่างเลยแล้วกันนะคะ มออือมือ อีกรอบนะคะ มออือมือ อ่านว่ามือ ทีนี้เราจะอ่านเลยนะคะ สะกดในใจนะคะ ถือ หือ รือ อีกรอบนะคะ คำนี้อ่านว่า รือ เก่งมากค่ะ สระอ สระอือ ส่วนอันสุดท้ายนี้นะคะ เราเรียกว่าสระ แอ นะคะทีนี้สะกดตามครูแอนนะคะ บอแอแบ อีกรอบนะคะ บอแอแบ เก่งมากค่ะ ทีนี้เราจะสะกดในใจนะคะ และเปล่งเสียงเป็นคำออกมานะคะ แบ แป แก แจ แม แห แข แถ แส แช แพ แล แร แค แว เก่งมากเลยค่ะทีนี้หน้าสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ แต่นี้หน้าสุดท้ายให้อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ปีจอ ขอดู ชูมือ อีกรอบนะคะ ปีจอ ขอดู ชูมือ บรรทัดข้างล่างนะคะ ถือดี รีรอ งอมือ อืออ พอดี อ่านตามคุณครูนะคะตำตอ บรรทัดข้างล่างนะจอแจ อีกรอบนะคะจอจานนะคะจอแจ แลดู ถือแห แบมือ ถือกระทะ ถือดีดี อ่านตามคุณครูอยู่นะคะสีมอมอ ขออีกรอบนะคะสีมอมอ มารออา จะมาขอ ปอกะเจ้า เอามือถือ มะละกอ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หากคำไหนฟังไม่ทันหรืออ่านไม่ทันนะคะให้เด็กๆรีหรือว่าย้อนกลับไปฟังนะคะจุดนั้น อ่านทุกวันนะคะแล้วเราจะจำได้ แล้วเราจะเป็นคนที่อ่านเก่งอ่านคล่องไปนะคะสำหรับบทนี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ